เรามงเรามงเรามง
How are you?
ยังไม่ทางวางเลยไอ้เหี้ย
เอาเหรอเอาเลยค่ะ เป็นสปิริตบอกก่อนแล้วกัน
อันนี้ก็ได้โอ้
เฮีย
โอ้
โซฟาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮียเฮีย
ไอ้เหี้ย
มันจะปีด่ากู
มันตอบตอนอยู่คนเดียวนะ
ฮะ บ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังตอบอยู่เลย How are you
Where are you?
S
S
I C
อ๋อ
K
How are you เฮียกูถาม How old are you มันถามว่า
เฮ้ย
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 กูไม่ได้เปิดไมค์
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยวงแตกไอ้เหี้ยวงแตกไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอาลอยขึ้นเลย
อ๋อ อ๋อมาแล้วมาแล้ว
How old are you เหี้ยโอ้ยดูกูเตะครับ How old are you เหี้ยกูวิ่งแล้วบ๊ายบาย
มาเป็นตัวเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแม่งตุ้ยสุดเลยเหมือนตุ้ยเหี้ย
มึงตายเหรอ มึงตายเหรอ
ดาบ้าเลย
ไอ้คิวไปหลบอยู่ตรงนั้นเหี้ยเลยไอ้เหี้ยไม่หลบมุมมาสุด
ไอ้โอ๊ตอะ ไอ้โอ๊ตอะ
หน้าบ้าน
เอานะ
สว่างจัดอ่ะ
ใครเข้าไปขังแม่งไอ้เหี้ย
เอ้ยใครเอาเธอมาหาห้องเด้เฮีย
โอ้ชิตเจอ เอ้ยกูมีของกินไอ้เหี้ยเอาไป
โอ้ว้ากระดูกพี่เต้ค่ะ
พ่อมึงไอ้เฮีย อุ้ยมาอยู่ห้องครัว ถือขวานเดินไล่เลย
เฮีย
เจอกันลงรถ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 ไอ้เหี้ยเจอกันลงรถกู
พี่ทำไม พี่
ลง
บอกเลย
มันลงรถมันลงรถ
นี่อ่ะใครมีคนหนึ่งอ่ะตายอ่ะ
มันน่ารักอะ
ผีฮันตอบคนเดียวแบนชีป่ะวะ
น่ารักกับมึงคนเดียวอะ
โอ้ย
แหมสัตว์ออกมาสบายเลยนะ
โอ๊ตกูอยู่นอกบ้านแล้วนะโอ๊ต
ที่กูไอ้เหี้ย
อ่ะพี่เปิดเพลงให้ฟังละไปเลยพี่ไม่ต้องกลัวพี่ไปเลย
เลยเนี่ย
อะไรวะเพลงเหี้ยอะไร
ไม่เอาไม่เอา
มึงโคตรเลยไอ้มึงโคตรแบบรถมือไอ้เหี้ย
เพลงยังวะ ไอสัตว์ โอ้
เดินตรงไป ไม่ใช่เข้าประตูเดินตรงไปตรงไปเลย ตรงข้างหน้ามีประตูหน้าแหละ ตรงไปตรงเรื่อยๆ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  ตรงเรื่อยๆเห็นยัง
วู้
นั่นแหละแล้วเปิดไฟซะ
เห็นได้ไงวะ
แล้วพี่ก็อยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย
พ่อมึงอะ
เอ้ยโคตรเหี้ยเอ้ยทิ้งไอ้หวันอ่ะ
ไอ้เหี้ยโอนะไอ้สัตว์
กูหาทางเจอไม่เจอสัส
ขอให้มึงโดนเย็ด